ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ KAN Channel ด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจกูด้วยไม่มีใครกดติดตามเลยไอ้สัส
เย่เย่เจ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  โดลามิดา เย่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 โดลามิดา ดาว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 ดูดดาวดูดาวดูดาดิดิโดลามิดา
เอ้ย เอ้า สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับพบกับผมนะครับ KAN Channel กันอีกเช่นเคยวันนี้ก็อยู่กับเกม Hotel Hideaway นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพูดเรื่องว่าผมจะจัดกิจกรรมในวันที่ 25 นะครับ 25 ธันวาคมนะครับผมเป็นวันคริสต์มาสนั่นเองเนาะ ก็นะก็ก้านก็ได้มีกิจกรรมมาให้เล่นนะครับผมนะกิจกรรมนี้คือกิจกรรมอะไรนั่นเหรอ กิจกรรมนี้นะครับผมก็กิจกรรมประกวดชุดแฟชั่นนะครับหรือชุดอะไรหาหิวแล้วแต่ สามารถประกวดได้หมดคุณจะแต่งชุดมายังไงก็ช่างเนาะคือที่นั่งที่เรามี 16 ที่นั่ง นะตอนนี้นะคือเรารับ 16 คนที่ลงทะเบียนนะครับผมนะคือเดี๋ยวผมให้ QR code ไว้นะครับตั้งแต่ต้นคลิปยันตอนนี้แหละเนาะเดี๋ยวผมให้ QR code ไว้สำหรับใครที่อยากเข้ามาเล่นนะครับผมนะแล้วผมก็จะให้กลุ่มไลน์เข้าเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมไปแจ้งในกลุ่มไลน์อีกทีนะก็การประกวดนี้รางวัลที่1นะครับได้100 บาทเนาะรางวัลที่2ก็100 บาทเหมือนกันเลยนะตอนแรกผมก็ว่าจะกะเติม VIP ให้แค่1คนแต่ผมอยากแบ่งไงเนาะก็พอดีแบบ VIP มันก็จะถึง200 บาทละนะผมเลยแบ่งให้อีกคนดีกว่าแล้วก็ไปเพิ่มเงินเอาสัก79 บาทนะถ้าใครอยากเติม VIP นะแต่หัวข้อผมก็ใช้ว่า VIP นั่นแหละ เนาะก็เราก็อยากแจกหลายคนนะก็ไม่ได้กะจะแจกคนเดียวเนาะก็ต้องเข้าใจกันด้วย <laughs> นะครับผมนะก็ สำหรับไอ้กิจกรรมนี้ก็บอกไปแล้วเนาะว่าการประกวดชุดนะครับคุณจะแต่งชุดอะไรมันก็ได้เนาะรับ16 คนนะครับผมสำหรับการเข้าแข่งขันนะครับผม สำหรับใครที่ลงไม่ทันนะครับผมลงไม่ทันก็ไม่เป็นไรก็สามารถมาร่วมงานได้ก็จะมีของรางวัลเล็กๆน้อยๆให้เช่น คุกกี้นะครับผมนะก็จะแจกให้อยู่เนาะก็สามารถมาร่วมงานกันได้เนาะก็แต่ละโซนไอ้นี่ก็โซนแบบเครื่องดนตรีอะไรก็มาเล่นได้นะครับผมนะแต่ไอ้ตรงประกวดคือสำหรับคนที่ลงทะเบียนไว้นี่ครับผมนะสำหรับที่นั่งเนาะก็ผมจะให้กลุ่มไลน์ไปเนาะเข้ามาปุ๊บแจ้งชื่อนะครับผมแจ้งชื่อแล้วก็พิมพ์ว่า add ผมมายังนะครับถ้ายังไม่ add ก็ add มานะครับผมแล้วก็เว้นวรรคไว้ว่า add แล้วหรือยังไม่ add นะครับผมนะ ก็สามารถบอกกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากลงทะเบียนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปบอกในกลุ่มอีกทีนะครับผมนะสำหรับการประกวดการแข่งขันไอ้กิจกรรมนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมนะเพราะว่านะผมอยากรู้ไงว่าคนที่ลงอ่ะคือเขามีความตั้งใจที่อยากเล่นกิจกรรมเราจริงๆนะครับผมนะก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรก็มาเล่นฟรีอ่ะเนาะก็มาเล่นฟรีนะผมก็แจกไปตามนั่นแหละรางวัลที่100วอนะครับผมหรือ100 บาทใครมีบัญชีธนาคารก็โอนเข้าบัญชีธนาคารใครมีวอก็โอนเข้าวอ นะครับผมนะอยากได้แบบเงินแบบไหนก็ได้นะครับผมนะอยากมารับเงินสดถึงบ้านก็ได้นะครับ <laughs> เนอะก็สำหรับกิจกรรมนี้การที่จะชนะเหรอคือผมจะเป็นกรรมการตัดสินนะครับและอีกคนนึงก็เป็นแฟนผมนั่นแหละเนาะที่จะมาเป็นกรรมการตัดสินก็ทำเก้าอี้ไว้2ที่นั่งเนาะสำหรับกรรมการนะครับผมว่าจะตัดสินว่าใครจะได้เป็นคนชนะครับผมนะมี1กับ2นั่นแหละรางวัลหลักๆนะ3 4 5 6 7 8 9 10ก็จะเป็นคุกกี้หมดนั่นแหละนะก็วันนี้ก็จะมาสลายคุกกี้แหละวันที่25เดี๋ยวเนาะก็เราจะจัดตอน เวลาประมาณ2ทุ่มนะครับผมนะสำหรับกิจกรรมนี้เนาะ2ทุ่มนะครับวันคริสต์มาสวันที่25นะครับผมนะก็สามารถมาร่วมงานกันได้เนาะก็สำหรับวันที่25นะครับผมก็กิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับก่อนจะปีใหม่นะครับผมก็เราอยากมีอะไรให้ท่านผู้ชมเล่นบ้างเนาะก็รักท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมที่ติดตามKAN Channel มาโดยตลอดนะครับผมก็สามารถมาร่วมเล่นกันได้เนาะมาร่วมลงทะเบียนกันได้เนาะสำหรับใครที่อยากเข้าประกวดการแข่งขันนะครับไม่ว่าคุณจะเวลไหนก็สามารถประกวดได้นะครับผมนะก็ผมไม่ได้จำกัดว่าต้องแต่งตัวสวยนะครับคุณจะแต่งตัวระยำมาก็ได้นะบางทีผมอาจจะฟลุกเลือกคุณก็ได้ ถ้าใครจะไปคิดนะ เนาะก็สำหรับกิจกรรมก็น่าจะประมาณนี้นะครับใครอยากสนใจก็เข้ามาในกลุ่มไลน์ดูก่อนนะเดี๋ยวผมค่อยบอกอีกทีนะนะผมก็ขอจบคลิปนี้นะก็ขอบคุณนะสำหรับคนที่ติดตามชมมาตลอดนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ